ว่าสั้นนางบีก็เลยว่ามันไม่แฟร์นางบีไม่ได้ต้องการที่จะใส่ชื่อของนางบีด้วยซ้ำไปไม่ ข่อยสิมาติดให้ซื่อๆ
ไม่ใช่ว่าไม่พัฒนามาเด้
แต่เขาไม่ยอมมาสั้นคำหน้าคำตากูงงมากกูแค่อยากบริจาค กับแมนยูแต่ว่าต้องใส่ซื้อเป็นของมูเพลินมาสั้นกูก็เลยงงนะคะมุเจ้าขา
ก็อยู่มืดๆกันยังซี่นั่นแหละทางงบประมาณก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้ากะผ่านมา3 ปีแล้ว
นะคะนางบีคือนางบีไม่ได้ที่ต้องการที่จะใส่ชื่อของตัวเองหรือว่าใส่ชื่อใครใดๆทั้งสิ้น
ใช่ ใช่
แค่อยากสิไปติดนางบีไปติดต่อกรมไฟฟ้ามาไว้พร้อมนะคะไปจ้างแบบว่าให้ทางกรมไฟฟ้าเขามาทำเรื่องนางบีพร้อมที่จะจกเงินออกนะคะมือเจ้าขาเป็นแสนนางบีก็ยอมนะคะเพราะว่านางบีอยากจะให้
มาพี่มาหายายไหม มาหายายไหม
มันสว่างนะคะมือเจ้าขาทางเข้าหมู่บ้านสว่าง
ที่เห็นสว่างอยู่หน้าบ้านเรานี่ก็คือเราติด
นะคะ
แมนบ่
เองเนี่ย
แมนบ่
สมัยแต่กี้ดอกว่ามือเจ้าเอ้ยก็เลย
แมนบ่ โอ้คนอยาก
สมัยแต่ก่อนหรอกนางบีก็เลยไม่ทำเลยค่ะมือเจ้า
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่ทำนะคะมือเจ้าขานางบีก็เลยไม่ทำนางบีก็เลยบ่ติดเลยเพราะว่า
โอ้
คือเงินของนางบีไม่ได้ใส่ชื่อของนางบีหรือว่าอย่างนางบีไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่จะให้ไปใส่ชื่อ
เออ
ของมูเพลินจังซี่นะคะนางบีก็เลย แบบว่ามันรู้สึกว่าไม่แฟร์ก็เลยงงนะคะมือเจ้าขาก็อยู่แบบนี้ก็อยู่ไปบ่ได้ว่า
ใหญ่โอ
นะคะ
้นี่นะลูก
เอื้อยเขาเฮ็ดถนนให้มันดีๆบ่พุ่นทางเข้าหมู่บ้านจังซี่
มันก็จะมีเป็น
อะไรอยากเอาคอนกรีตอีหยังไปเทให้มันดีๆก็เลยว่าแก้วมึงคิดว่ามึงจะทำได้เหรอ
เห็นไหมยาย
ถ้ามึงทำสิมึงกูบอกเลยถ้าเกิดว่ามึงทำ มึงโดนรื้อออกแน่นอน มึงโดนรื้อออกแน่นอนมึงเสือเอ้ย 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ต่อให้มึงไม่คิดอะไรต่อให้มึงอยากจะพัฒนาต่อให้มึงอยากสิเฮ็ดดีก็ตามแต่มึงทำความดีที่มึงจะทำแบบนี้นะ มึงเตรียมตัวรื้อออกเลยถ้าเกิดว่ามึงสิเฮ็ดจังซี่ จริงค่ะมือเจ้าขาเขาสิมาสั่งให้รื้อออกเลยค่ะ อ่านเกมออกเลยค่ะมือเจ้าขา ที่บอกว่ามันเป็นแบบว่าที่ของสาธารณะประมาณนั้นทำโดยไม่ได้รับอนุญาตมึงกลายเป็นคนผิดอีกนะแก้ว จริงไหมล่ะทุกคนเอ้าว่าอีหลีแม่นบ่ล่ะมึงเฮ็ดเกินหน้าเกินตาเขาเขาหาเรื่องมึงอีกเด้อแก้ว
เงินจะร้อนในเลย
ต่อให้มึงคิดว่าตรงนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมึงอยากสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นมึงทำไม่ได้ มึงโดนฟ้อง
ใครเชื่อ
อีหลี ให้มึงมีเจตนาที่ดีก็ตามแต่มึงทำไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
นางบีก็ต้องบอกนะคะมือเจ้าขาจะต้องบอกน้อง จริงค่ะเคยเจอมาแล้วค่ะใช่ไหม แม่นบ่ กระจังสั้นแหละมือเจ้าขา ไม่ได้ต่อให้เราอยากจะแบบว่าต่อให้เรามีเงินอยากจะพัฒนาอยากซีเฮ็ดดีก็ตามแต่มันทำไม่ได้มันเฮ็ดบ่ได้ ไปออกไปไป ไป ไป
จังไหนหนูก็สิรับเอาเบิดแหละ คุณยายบ่เห็นจังไหนหนูก็จะรับเอาเบิดแหละ
ไป
คุณรวย
นะคะ
นะลูก คุณรวย
ก็อย่างที่บอกมันแหละว่าถ้าเกิดว่าลบอ่ะ ก็อยู่แบบนี้กันไปก็บ่เป็นหยังนะคะ นางบีเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเด้ค่ะ มื้อเจ้าค่ะ
เบิ่งเพิ่นเห็นแม่